ชมบทบาทจากน้องเบลกันต่อครับ
ยิ้มใหญ่ยิ้มใหญ่ อยู่ในเมืองมีแต่เรื่องวุ่นวาย เดี๋ยวลูกจะฆ่าแม่บ้างจะฆ่าพ่อบ้าง ไอ้ฉันก็เบื่อไง ลาออกจากราชการมาเลย มาได้เมียกับเขาคนหนึ่งก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยติดป้ายเป็นหมอทำขวัญ โอ้ยงานไม่หวั่นไม่ไหวเลยแข่งกับพรเทพดวงแก้วเขา ตรงนี้นี่มาได้เมียหนูเห็นอย่างนี้นะนี่จะเล่าประวัติให้ฟังเมียฉันน่ะสุดยอด หิวเหรอน้อง
ใครเขาวางไว้ให้หนูอ่ะ
ข้าวใครไปกินมั่วซั่วชื่อสี
เจ้าสีค่ะ
เมื่อก่อนนี้สีไม่ได้เป็นหมอทำขวัญนะอีเนี่ยเล่นไพ่ สีเล่นไพ่เก่งทีนี้ตำรวจเขาก็ลงอะดิพอตำรวจลงสีด้วยความฉลาด คว้าส่งปลาเลยคว้าส่งลงน้ำเลยอุ้ยไปยืนส่งปลาใหญ่ตำรวจวิ่งมาเจอก็ถามป้าป้าวันนี้ได้ไหมล่ะอีสีตอบด้วยความฉลาดแฮ่วันนี้เสีย ที่ผายต้องไปประกันอีก เลิกซะนะไม่ต้องเล่นแล้วนะ
ไม่เล่นแล้ว
ดีมากเลยหนูฮะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่มานะ
ไหนอ่ะ
เอาตังค์ก่อน
เมียใหม่เปล่านั่นน่ะ
เดี๋ยวใหม่ไหนแล้วมึงจำอรชรเชิญยิ้มไม่ได้
ใคร
<laughs> พี่สาวขอบคุณพี่เบนครับขอบคุณครับ ดิดเร็วๆนะเมียหึง ไม่ได้หรอก
นับ1 ถึง 10นะ
ใจเย็นดิสี
ทำไม่เสร็จมึงสลบ
แต่อันนี้นี่
อ่ะให้ถึง100
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอเวลาสักครู่นะครับครับ
ขอบคุณครับ
แล้วติดป้ายมานานแล้วเนี่ย
ครับ
ช่วงนี้ว่างงานไม่ค่อยมีโควิดมา อยู่กับเมียก็ไม่ค่อยทำอะไรแล้วซ้อมวันซ้อมก่อนกันซ้อมเพลงกันไปสีวันนี้ซ้อมเพลงกันสักหน่อยไหม
ไม่ซ้อมมันเดี๋ยวลืมนะ
จะกล่าวถึงชายสี บะหมี่เกี๊ยวให้หมูแดงนิดเดียวไม่อิ่ม เลย
เฮ้ย มึงไปชายสี่หมี่เกี๊ยวเลย
ทำไมมึงจะร้องไงอ่ะ
จะกล่าวถึง
มาแล้วครับทางด้าน
ชายสี
ตามหาหมอทำขวัญตั้งนานเขาบอกบ้านอยู่นี่
อะไรอ่ะ
ตอนไปติดต่อดวงแก้วพรเทพเขาไม่ว่างเขาติดงานแล้วนี่อันดับ2ของประเทศไทย เดี๋ยวเรียกก่อน เอ้ย
ใคร
ได้ยินแว่วๆสิ
หูดีเหลือเกิน
แวว
หมอจ๋า หมอจ๋า
ย่า
เรียกหมอธรรมดาเรียกหมอจ๋านะมันหมาจ๋อนะจ๊ะ
นี่บ้านหมออะไรนะสีเหยเปล่า
เอาหมอสีกับหมอเหย
นั่นแหละผมเรียกรวมกันครับ
อย่าไปเรียกสีเหยเดี๋ยวหมอเสียวจ้า
หมอสีและหมอเหย
ประมาณนั้น
ผมเป็นเจ้าภาพมาหางานครับ
เฮ้ยเจ้าภาพมาแล้วสีนะ
ลูกชายจะบวช
ไปรับเจ้าภาพเข้าบ้านดิ
อันดับ2ของประเทศไทยแหล่ดีเขาบอกว่างานเพียบ มาติดต่อสวัสดีครับเฮ้ย
สวัสดีค่ะ
ใครเนี่ยเฮ้ยหมอหมาจะกัดผมเนี่ย
ใจเย็น
หมาปะเนี่ย
ไหนหมาไหนล่ะ
นั่นใครอะ
นี่เมียหมอ
ไม่มีหมา
ทำไมอะ
กินหมดแล้ว
จะเข้าดีไหมเนี่ย
เข้าไปเขาได้
จน
ขอโทษครับผมตกใจ
เมียหมอเมียหมอ
เฮ้ย
โอ้โหนี่ขนตาเหรอเนี่ย
สี
เขาติดกันตรงนี้ไม่ติดหลังตาเลยเหรอ
เป็นคนตายสายตายาวจ้ะ
โอ้ยตกใจเมียหมอเนี่ยสวยเนี่ย
เมียหมอ อ้าวแน่นอน
คมกริบเลย
ที่สุด
หมอครับ
ครับ
ผมเนี่ยจะมาหางานไปทำขวัญให้ลูกชายหน่อย
ลูกชายจะบวชเหรอ
ลูกชายจะบวช
ดีนะเนี่ยมาไว
ทำไมครับ
ผมไม่อยากจะคุยไม่งั้นตายหาเลยไม่ได้ไปทำให้เขา
ทำไมคุยซะหน่อยสิอ่ะ
อ่ะโถนี่สองคนผัวเมียปิดป้ายมาร่วม30 กว่าปี
โอ้โหงานเพียบ
งานนี้งานแรกครับ
ทำไมครับ
พอดีแดดมันเลียสีแสดหมดเลย
แสดงว่าต้นไม้บัง
ครับ
แดดเอางี้ผมหาเลยผมมั่นใจหมอ
หาเลย
ผมจะหาไปทำขวัญในบ้านอยู่ไม่ไกลหรอก
บวชที่ไหนแล้วนะกี่โมงกี่โมง
นี่เอางี้กว่า
งานกี่โมง
งานว่างหรือเปล่างี้
ต้องถามก่อนว่าคุณบวชกี่โมงเนี่ย
ผมบวช เที่ยงตรง
เที่ยงตรงนะ
ครับ
วันไหนครับ
วันไหนก็เดือน8ขึ้น8ค่ำ
สีเช็คงานที่เดือน8ขึ้น8ค่ำ ไปไหนอีกอะ
ว่างไหม
เอาสมุดงานหน่อย
เดี๋ยวเมียไปเช็คงานก่อน
เฮ้ยผมว่าเที่ยงมันจะไม่ไวไปไง
มันแล้วแต่
เอางี้กว่าเดี๋ยวผมว่าแขกมาไม่ทันบ่ายโมงตรงดีกว่า
เอาบ่ายโมงตรง
เลื่อนไปหน่อยเลื่อนไปหน่อย
อันนี้คุณเลื่อนหรือคุณจำไม่ได้
ผมเลื่อน
คุณเลื่อนไปนะ
บ่ายโมงตรง
บ่ายโมงตรง
เดือน8ขึ้น8ค่ำ
นี่เมียผมรับงานเดือน8ขึ้น8ค่ำเช็คงานที่สี ไม่ไปแล้วจ้ะ
ทำไมอ่ะ
หัวแตกแล้ว
เปิดที่เปิด
เปิดดีๆสิ โอ้ยเมียหมอรับงานเก่ง
เต็มไหมครับเนี่ยเต็มไหม
โอ้ยนี่เมียหมอรับงานทั้งคืนเลย
เหรอรับงานอะไร
เมื่อเย็นแขกก็โทรมา
<laughs> งานอะไรวะเนี่ย
งานร้องเพลงเนี่ยไหนดูดิ
เนี่ยก็มีงานที่พักสงฆ์บุญช่วยอุดมอะไร
ไม่ใช่นี่สองพระป่า
ว่างพอดี
ว่าง
ว่าง เดือน8ขึ้นไปค่ำบ่ายโมงตรง
เดินไปขึ้นไปครับ บ่ายโมงตรง บ้านอยู่ตรงไหนเนี่ย
บ้านอยู่ไม่ไกลประมาณ 2-3 โลเนี่ยใกล้ๆวัดทรงเสวยเนี่ย
2-3 โล
หน้าบ้านมีโอ่ง2 ใบ
โอ่ง2 ใบ อะไรอีก
ต้นมะพร้าว2 ต้น
อ๋อต้นมะพร้าว2 ต้น
ครับ
2-3 โลเนาะแล้วจะให้หมอยังไงล่ะเนี่ย
ครับผม หมอรับเท่าไหร่
สองคนผัวเมียเนี่ย180,000
หมอ
180,000
ดวงแก้วพรเทพยังไม่ถึงเลย
โอ้ยก็หมอดังอะช่วงเนี้ย
ผมรู้แต่ว่าช่วงโควิดลดหน่อยลดหน่อย
150,000ไหวไหมล่ะ
คนบ้านเดียวกันต่อนิดเดียว
อ่ะเท่าไหร่ว่ามาเผื่อได้
400 เดี๋ยวผมให้ค่ารถกลับบ้านอีก
จาก180,000เหลือ 400นี่เจ้าภาพกวนต้นตีนหมอไหมนะถามจริง
400ผมมีกับข้าวให้ด้วยเอาว่ะ มีแค่นี้เอานะแหมงานแรกเอาอะไรมากมายเดี๋ยวผมว่าไม่จำเลยเอา
จัดงานใหญ่ไหมเนี่ย
ยะลิเกศรราม
ลิเกศรราม
คอนเสิร์ตด้วย2 คืนซ้อน
รอ
โต๊ะจีน500
มึงให้หมอ400เนี่ย
ผมไม่ลงทุนลิเกโต๊ะจีนหมดแล้วอะ
โอ้ประมาณนั้น
เอางี้ผมวางประจำเดี๋ยว
อย่าทำอย่างนี้เจ้าภาพ
ทำไม
เดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่องหมอเกลียดมาก
เอ้า ผมมาหางานผมต้องวางประจำหมอสิ
ก็นั่นน่ะแน่วางมัดจำผม 4,000 5,000 พอถึงวันงานผมจะไปคืนงานผมตั้งงั้นน่ะ
แน่
มันไม่ได้เจ้าภาพ
แล้วต้องทำยังไงครับ
เดี๋ยวหมอวางมัดจำเอง
เฮ้ยหมอมาจำเจ้าภาพเลยเหรอ
อ่ะผมมัดจำเจ้าภาพ
ผมหาหมอไป 400 เท่าไหร่
มัดจำมัดใจเลย 1,000
โอ้โห
คุณหาผม400ผมมัดจำ1,000
มัดจำตั้ง1,000กำไรตั้ง 600
นั่นเนี่ยเห็นไหม
รวยตายอย่างงี้
อ้าวรวยดิ
อ่างแล้วผมไปก่อน
โชคดี
เดือน8ขึ้นไปค่ำบ่ายโมงตรงเจอกันที่งานนะครับ
ครับผม ประมาณนั้น
โอเคครับหมอ
ถ้าทางจะรวยกันปีนี้แหละน้อง
ไม่ต้องเซ็นให้เขาเซ็นหรอกเดี๋ยวเราเซ็นเอง
เดี๋ยวเราเซ็นเอง
ได้งานแล้ว
เขาว่าบ้านหมอนะอยู่แถวนี้
จ๋า
เฮ้ย
แหม
อะไร
แววซะด้วย
ได้กลิ่นอีกแล้วเนี่ย
อะไรรถห้องน้ำยังอยู่
ใหญ่คนมา
สวัสดีจ้ะพ่อหมา
หมอ
หมอจ้ะ
เรียกหมาเดี๋ยวเมียหมอกินขี้นะเนี่ย
นี่หมอทำขวัญใช่ไหมจ๊ะ
หมอทำขวัญสองคนสีก็เหยจ้ะ
จ้ะ
สีก็เหย
สงสัยงานเยอะไม่ค่อยได้หลับได้นอนเลยนะเนี่ย
ประมาณนั้นขอบตาดำ
อ๋อจ้ะพ่อหมอคือว่าฉันจะบวชลูกชายจ้ะ
แย่เลย จริงมั้ยเนี่ย
จะมาหางานพ่อหมอไปทำขวัญนาคให้สักหน่อย
โอ้ยได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าช่วงนี้งานมันเยอะคุณบวชวันไหนเนี่ย
ฉันตั้งใจจะบวช ขึ้น8 ค่ำเดือน 8จ้ะ
ขึ้น8ค่ำเดือน 8ว่างไหมน่ะไองานที่แล้ว
จ้ะ
เดินไปขึ้นไปข้าม
เดือน8ขึ้น8ค่ำอันนี้ขึ้น8ค่ำเดือน 8เอาว่างอะที่
จ้ะ
ว่างละแค่
เอาเสีย
โอ้ยนี่ฉันจองเลยจองเลยนะจ๊ะ
จอ
จ้ะ
ยจองเลย
บวช13 นาฬิกาจ้ะ
13 นาฬิกา
จ้ะ
ไองานที่แล้วบวชบ่าย
บ่ายโมง
จ้ะ
คนละวันก็ไม่เกี่ยวกันอยู่แล้วไป
หมอลงเวลาให้เป๊ะเลยนะ
13 นาฬิกา
จ้ะจ้ะ
บ้านคุณอยู่ตรงไหนเนี่ยไกลไหม
โอ๊ยบ้านฉันอยู่ไม่ไกลจากบ้านพ่อหมอ 2-3 กิโลเองจ้ะ
2-3 โล
ใช่จ้ะ
สังเกตยังไงล่ะผมจะไป
หน้าบ้านเนี่ยมีโอ่งน้ำคู่
โอ่งน้ำคู่โอ่งน้ำคู่
จ้ะ
ไองานที่แล้วโอ่งน้ำสองใบ
จ้ะแล้วก็ต้นมะพร้าวคู่จ้ะ
ต้นมะพร้าวคู่
รายการที่แล้วสองต้น
น้อยกว่าต้นนี้
หวานหวานหวาน
ไปถูกไหมจ้ะหมอจ้ะ
ดูจ้ะ
แต่ว่าหมอ
แล้วงานใหญ่โตไหม
โอ้ยงานไม่ใหญ่หรอกจ้ะ พ่อนาคเนี่ยกำพร้าพ่อด้วย
กำพร้าพ่อ
ขอแหล่พระคุณแม่เยอะๆจ้ะแต่ว่างานจัดเล็กๆข้าวหม้อแกงหม้อเองจ้ะ
แหล่พระคุณแม่เยอะ รอ
พ่อหมอจะเรียกฉันเท่าไหร่จ้ะ
จริงๆแล้วเนี่ยหมอก็สองคนผมเมียเนาะเอางี้คุณเป็นผู้หญิงอ่ะหมอเอา56,000แล้วกัน
โอ้ยตายแล้วหมอ นี่มันงานบุญและฉันก็ไม่ได้มีเงินทองมากมายเรียกตั้ง56,000 เลย
56,000 ก็ 56,000แล้วจะให้หมอเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ฉันขอต่อคำได้ไหม
เท่าไหร่จ๊ะ
ขอเป็น60,000ก็แล้วกัน
ไม่ได้
โอ้
เอารถไปอีกก็เถอะ
ค่าน้ำมันค่าอะไรอีกเนี่ย
ก็ฉันจัดงานเล็กๆก็จะบวชลูกชาย
56,000เธอ
โอ้ฉันขอ60,000เถอะหมอ
โอ้โห
จะเหลือไหมเนี่ย
60,000 60,000 60,000นี่ก็กระเป๋าเบาแล้วนะเจ๊
แย่นะเอาอย่างนี้
น่าคิดว่าช่วยทำบุญนะจ๊ะ
ฉันเห็นใจนะสองคนผัวเมียก็เอาเป๊ปซี่มาขวดนึงมา
จ้า เดี๋ยวฉันเอาน้ำแข็งให้ด้วย
ไม่ต้องจะเมียหมอชอบกินไปเปื่อยจ้ะ
อ๋อจ้ะ
น้ำแข็งไม่เอา
ได้หมออย่าเบี้ยวงานฉันนะ
ไม่เบี้ยวไม่เบี้ยว
แต่ว่าฉันไม่มีมัดจำอะไรให้หมอแล้วนะเพราะว่าฉันไม่มีตังค์ติดตัวมาเลย
ไม่ต้องหรอกจ้ะไม่ต้องสภาพ
จ้ะ
เสียเวลา
จ้ะ
สวยๆอย่างนี้เอาไป2,000ไป
หมอนี่ใจดีได้เลยจ้ะ
ประมาณนั้น
อย่าลืมไปงานฉันนะ
เดี๋ยวเจอกันจ้า
ฉันกลับก่อนนะ
มีเข้ามา2งานแล้วสิ
เออนี่ถ้ามีอีกเจ้าภาพเราท่าทางจะหมดตังค์กันแล้ว
หมดอะไรมาจำเหลือจะตายงานเนี่ย
เอองั้นเราไปกันเถอะ
เราสองคนอย่ารอลีหมอสีกับหมอเหยตั้งใจ ไปกันเลย เสย สี
และแล้ว
ปวดหัวว่ะไปอ่ะ
หมอสองผัวเมียก็เดินทาง ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับเรายังมีตอนสนุกสนุกให้พี่น้อง ได้ชมกันหลายวรรคหลายตอนครับท่านผู้ชม
โอ้ ย เอาเร็วเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็ว โอ้โหแขกเยอะแขกเยอะ เออ เดี๋ยวมานี้ข้างบนเลย
โอ้โหตัวนี้เป็นไง
แหมตั้งแต่มีผัวพี่พาดเนี่ยลำใหญ่เลย หนูไม่เอาลูกไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา
ลุง งานข้าจัดเตรียมให้เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยงานนี้งานใหญ่นะเฮ้ยต้องดูแลให้ดีแขกเอ้าพ่อนาคมาลูกมาลูกมานะ
โอ้ย พนา
เป็นงานทองขันหน้าทุกวันเลยแหมไอ้หนู
นี่
ต้องอย่างนั้น
ไปโกนหัวร้านไหนมาเนี่ย
<laughs> ยัง
ผมยังดำอยู่เลย
บางคนยังกิบไม่หมด
อ๋อ
ขอบใจมากนะลูก
แต่ว่าลุง ที่แกไปหาหมอทำขวัญไปหาดวงแก้วพรเทพได้เปล่า
ดอกแก้วพรเทพติดงานแล้วได้หมอสีหมอเหยมา อันดับสองของประเทศไทย
จริงไหมเนี่ย
เฮ้ยหาตัดหน้างานข้างล่างเลยไองานได้ถุนจะไปหาหมอที่ไหนมาไม่รู้ แขกครับแขกที่มางานผมเชิญข้างบนครับบ้านทรงไทยใหญ่โตมโหฬาร
ได้เวลายัง
ถ่ายงานข้างล่างเนี่ยปูเสือจัดกันเอง ทุกรีบไปตะยองรีบเล่นไว้
ชักรำคาญซะแล้ว
รำคาญก็ถูกเลที่ให้เขารำคาญหน่อย เต็งเต็งอยาก
ไม่น่าอยู่กันได้
อยากรู้ว่ารำคาญลำยังไง
แล้วนัดเอาไว้กี่โมงเนี่ย
ผู้ใหญ่มาแล้วผู้ใหญ่มา
บ่ายโมง
ผู้ใหญ่มาครับ
ผู้ใหญ่มา
ไปรับผู้ใหญ่ไปเร็วไป
ผู้ใหญ่เชิญ
รับผู้ใหญ่บ้านหน่อยเป็นเกียรติกับผู้ใหญ่มาแล้ว
อย่าเชิญผู้ใหญ่เชิญ
โอ้โหพระเต็มคอเลยผู้ใหญ่
นี่พัฒนาชุมชนดีมากเลยนะ
ดีมาก
แต่ไม่เคยพัฒนาชีวิตตัวเองเลย
เขาเป็นคนอย่างนี้ง่าย
รีบ
นี่มันได้เวลาแล้วนะ
ๆผู้ใหญ่ตามสบายเลยนะครับ
มาแล้วครับ
เดี๋ยวรอหมอมาทำขวัญเดี๋ยวมา
อ๋อจะมา
ยังไม่ได้เวลาเลย
ช้าจริงๆเดี๋ยวหมอจะมา
ต้นมะพร้าวสองต้น โอ้สองใบ ใช่แล้วงานนี้ สี สีน้อง
จ้า
ทำไรน่ะ
แป๊บนึงนะพี่
โอ้โลหลายบาทด้วยเนาะเนี่ย สีสีสี
โอ้โหเก็บขวดรวยเชียว
สี
เลือดสิ
ครับ
ไปสีไปเดี๋ยวพี่เข้าบ้านก่อนเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอามาแล้วนี่ไง
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับหมอ
สองต้น
หมอทองขวัญ
อันนี้หมอทองขวัญนะเนี่ย
หมอทองขวัญครับ
โอ้
งานใหญ่โตเนาะ
งานใหญ่ครับ
อันนี้ใครเนี่ย
พ่อนาค
หัวหน้า
สวัสดีผู้ใหญ่บ้านยัง
ไหน
นี่ผู้ใหญ่ครับ
เห็นป่ะผู้ใหญ่
เป็นไรอ่ะ
สวัสดีครับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ชื่ออะไรครับเนี่ย
สมคิด
สมคิด
ใช่
คิดไหนครับ
สมคิดพุ่มพันธุ์ ไม้เลื้อยครับ
สกุลนึกนานจัง
อ๋อนี่ผู้ใหญ่เนาะ
ผู้ใหญ่
โอ้ยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
นี่แขกผมเองแขกผมเอง
อ้าว
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้ยมาร่วมงานกับเขาเหรอเนี่ย
ร่วมงานอะไรละหมอก็วันนี้บวชลูกชายฉันเนี่ยไม่นึกว่าหมอจะเบี้ยวงานซะแล้วเนี่ย